สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนไทยเอ้ยสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ เฮ้ยไอ้ผมกินน้ำเนี่ย ไอ้เอฟซีตำหุงเดีย ผมออกเงินน้ำเนี่ย คนละอย่างบาท เดี๋ยวออกตังค์ซื้อ สามบาทเถอะสามบาทได้อยู่ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรถตะเปียกเป็นอะไรนี่ เห็นบ่ สามบาทเถอะให้สิบห้าบาทเลย <laughs> บ่เรียน
เอายังบ่
คาราบาวกันตัว คาราบาวยาขวดเนี่ยมาแก่ยามนอน เอารถรถพวกนี้เป็นอย่างเนี่ยไอ้ ลูกยางตัวนี้ป่ะ อ๋อเปลี่ยนลูกยางฝาครอบวาล์วตั้งวาล์วน้ำบ่นี่ รถตะเปียกนะครับ อ่าเป็นฝาครอบวาล์วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันมันมันซึมป่ะ
มันซึม ตอนแรกก็ว่าสิบ่นั่นดอก
อืม เฮ้ยผมขอผมขอหน่อยนะเด้อนี่อันนี้สเปรย์คืออย่างเนี้ย
เนาะ
โซแนกบ่
แม่
เออผมผมขอหน่อยนะเด้อไปขีดใส่เบาะว่ะ
ตั้งตั้งอีกตัว
ของสร้างอีกเดียว
แม่
ของสร้างอีกรักเอาเลย
โอ้ยซื้อมาใหม่ๆ
<laughs> จระบีน้ำหน่อยหน่อยเดี๋ยวไปท้ายจานหนักวะ พอมันหลั่นแห้ง ไอ้ เอาเมื่อคืนนี้เอานี่ครอบแล้วกับปั้นแอร์นอนเลยเดี๋ยว ไล่เดี๋ยววะ <laughs> ฮะ มากับไผอ่ะ
แล้วว่านี่มันนี่สีนี่มันหัว
มาคนเดียวทำไมเสียงสองคนเอ้ย
ว่า ว่าตอนแรกว่าสิเปลี่ยนนี่เปลี่ยนยางไปไฟ
อ่า
วันนี้พอมันถอดออกมันว่าโอ้ยมันเป็นน้ำหัวนี่แหละมันนี่แหละมันเปลี่ยนนี่แหละมัน น้ำมันมันเข่า มันไม่เป็นหยังมัน ก็เลยสิเปลี่ยนอันนี้มันถอดออกมาบัดนี้
อืม เนี่ย
น้ำมันก็เยอะแม่นบ่ล่ะก็เลยถอดมาใจก็เลยเอานี่เปลี่ยนให้อีก
เออ อยู่อยู่น้ำผมกับมีนี่ตัวนี้
นะ
อยู่น้ำผมกับมี
ที่ไหน
อยู่ทั้งรถสเปียไว้หามันนั่นขั้นในห้างพอมือนั้นซื้อมาสองอัน คือเป็นของตัวรางของผมก็บ่รู้อ่ะ
โอ้ยพี่ตัวสร้างเอกก็ไปแล้ว
ได้ได้ใส่ว่ามือนี่
เกิดที่ใส่นี่นะแต่ว่าบ่แล้วที่ละ
ไม่ใช่ว่าเรียกว่าผมใส่แทนก็ได้ ให้ให้ขึ้นหกร้อย มา
ว้า
งวดรถว่าท่านได้อยู่พอให้ผมใส่ซะ
วันนี้ก็บ่ได้ตัว
ใส่ ผมเข้ามารองานซื่อๆดินี่ ผมเข้ามารองานนะครับไม่มีงานนะครับ
เอาเช็คไปเลยนี่
เอาเจ๊กเดียว เอาบอกกันกับไอ้หมวกว่างันว่าอั่นเราอั่นสิมานี่ดิล่ะเราอั่นไอ้หมวกว่าเรามาใส่นี่แหละ เอาแล้วไอ้ป๋อมได้ใส่ป่ะนี่
แล้วเราหมดใส่ตัว
เราสิกไป
แล้วฮอดบ้านแล้ว
เป็นรถพี่ป๋อมครับก็จะมีใส่มี พี่เอตาเปียกพี่ป๋อมนะครับแล้วก็น่าจะมีอีกคันหนึ่งก็คือเบอร์เบอร์สิบนะครับของนายเจ๊กนะครับ นี่ก็เป็นรถที่มารอใส่แป้งเอ้ย รอใส่เหมือนกันนะครับแล้วกับ กับรถอ่าหัวมันนะครับ ของผมก็มารองานครับท่านผู้ชมไม่มีงานนะครับ ก็หลังจากที่ลงของเสร็จนะครับลงของแต่เช้าเลยครับวันนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ได้เห็นตอนถอยนะครับที่ว่ามัน อันตรายนะครับถอยแบบอันตรายมากๆครับ นี่ก็เป็นรถพี่เอครับท่านผู้ชม รถพี่เอก็จะออกสะอาดสะอ้านนะครับเหลี่ยมม่องๆนะครับ ขัดซี่นี่ผมว่าคันคันเอาไอ้สเปรย์พ่นมันดีดำกว่านี้นะครับแต่ว่ารถหลายปีเราคือว่า เรารักษาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อีหยังนี่ เปลี่ยนก็รถผมหลายเติบ <laughs> คันพี่ได้ขับรถไม่นี่ คือรากระชิงไม่เขารถผม <laughs> นี่ครับ พามาดูบังฝุ่นท้ายครับรถพี่ก็เป็นรถอ่า ของตาวัดคันเก่านะครับห้วยแห้งไปล่ะ บายบายของเพื่อนนะ ก็มารองานครับท่านผู้ชม บังฝุ่นของตาเปียกก็สวยนะครับ เอาพ่นสีกระทางเลยคือพ่นข้างเดียว <laughs> สีเบิดบ่ พี่จัดสีกระทะใหม่ครับ ข้างหนึ่งขาทาสีดำข้างหนึ่งทาสีขาว <laughs> สงสัยสีจะหมด นะครับโอ้เหลี่ยมดีแต่ว่า ผมต้องจัดด้วยซะแล้วเนี่ย เอาอยู่ดอกเอาอยู่ดอก เอาสีนี่แหละเราซื้อซื้อสีอย่างมาใส่วะ อ๋อนี่เด้เราทาสีนี่เด้ อย่ามองมองเลยพี่น้อง มีแต่รถผมนะครับที่ ขึ้นลืดก็มู นะครับ เออเดี๋ยวตัวรถเจ้าของเขา ตอนนี้ก็มากินข้าวครับ พอดีพี่เอไปซื้อกับข้าวฝาก พี่เอซื้อด้วยเลยนะครับ เมื่อกี้ เอาถอก็เป็นตกๆอย่างเงี้ย หรือว่ามันโค้งลงจังซี่เองวะ ท่อเป็นตกๆ เดี๋ยวผมจะเอาโซเน็ก เขาเรียกโซเน็กไหมนะครับ ผมจะเอาไปฉีดเบาะผมนะครับ พอดีนะครับ นี่ก็จะเป็น โอ้ สำนักใช่ปะเป็นคอยนะครับท่านผู้ชมใช้ได้นะครับ ยางไม่แตก ถ้ายางร้าวยางแตกใช้ไม่ได้ครับ นี่แหละครับหัวใจสำคัญของรถกาดอะกับตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ หัวเทียนนะครับ เสียบตาผู้ใดสูบยาวะ หัวเทียน กับคอยนะครับ ใหม่ หกสามตรงปีนี้ตัวใหม่นะครับ คอยไหมเดี๋ยวพ่อใหญ่นี่คอยหอก็เปลี่ยนมาใส่งานแล้วนี่ ใส่งานแล้วบ่นี่อ๋อคอยตัวใหม่ครับ โอ้หัวเทียนใหม่หัวเทียนเก่าดิหัวเทียนใหม่หัวเทียนเก่านี่เทียนโอ้ยก็เปลี่ยนหัวเทียนว่าลายกาดแก้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตอ่าไปเช็ครถเช็คล้าเจ้าของอย่างน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโซแนกไปขีดรถเจ้าของแล้วก็เอาจระบีไปทาจานหนังวะนะครับ ให้มันลื่นจักหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำเนเด้อพี่น้องจะไปซักผ้าพร้อมพอดีแหละมันยังดอกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ